เปิดโลกยางในวันนี้ยังคงจะมาแนะนำพันธุ์ยางชั้นหนึ่งที่ให้ผลผลิตทั้งน้ำยางและเนื้อไม้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางไว้เป็นทางเลือกในการปลูกอีกสองสายพันธุ์เป็นพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในสหพันธรัฐมาเลเซียเหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ปลูกยางเดิม ยางพันธุ์นี้คือ พี บี สองห้าห้า พี บี สองห้าห้า มีการเจริญเติบโตก่อนเปิดกลีบและระหว่างกลีบอยู่ในระดับปานกลางเปลือกเดิมและเปลือกที่งอกใหม่จะหนาระบบกลีบควรกรีดครึ่งลำต้นวันเว้นวันถ้ากรีดมากกว่านี้จะทำให้ต้นยางแสดงอาการเปลือกแห้งมาก การให้ผลผลิตของน้ำยาง สิบ ปีกรีดเฉลี่ย สามร้อยยี่สิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีสูงกว่าพันธุ์ อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกศูนย์ศูนย์ ร้อยละ ยี่สิบหก ผลผลิตของเนื้อไม้ต้นยางอายุ ยี่สิบ ปีผลผลิตของเนื้อไม้ส่วนลำต้น ศูนย์จุดสามห้า ลูกบาศก์เมตรต่อต้นคิดเป็น ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ความต้านทานต่อโรคใบราแป้งดีส่วนความต้านทานต่อโรคใบจุดก้างปลาและโรคเส้นดำต้านทานปานกลางและค่อนข้างอ่อนแอต่อโรคใบร่วงไฟทอปธอราใบจุดคอเลโทตริกัมและโรคราสีชมพู จุดเด่นของยางพันธุ์นี้มีความต้านทานลมดีและปลูกในพื้นที่มีหน้าดินตื้นและพื้นที่มีระดับน้ำใต้ดินสูง อีกหนึ่งสายพันธุ์คือ พี บี สองหกศูนย์ พี บี สองหกศูนย์ มีการเจริญเติบโตก่อนเปิดกลีบดีและระหว่างกลีบเจริญเติบโตปานกลางความสม่ำเสมอของขนาดลำต้นทั้งแปลงดีทำให้มีจำนวนต้นเปิดกลีบมาก เปลือกเดิมหนาปานกลางและเปลือกที่งอกใหม่จะบาง ระบบกลีบควรกรีดครึ่งลำต้นวันเว้นวันถ้ากรีดมากกว่านี้ต้นยางจะแสดงอาการเปลือกแห้งมาก ผลผลิตของน้ำยาง สิบ ปีกรีดเฉลี่ย สามร้อยสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีสูงกว่าพันธุ์ อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกศูนย์ศูนย์ ร้อยละ ยี่สิบสาม ผลผลิตของเนื้อไม้ต้นยางอายุ ยี่สิบ ปีผลผลิตของเนื้อไม้ส่วนลำต้น ศูนย์จุดสามห้า ลูกบาศก์เมตรต่อต้นคิดเป็น ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อไร่มีความต้านทานต่อโรคใบร่วงไฟทอปธอราใบจุดก้างปลาโรคเส้นดำและโรคราสีชมพูได้ดี และความต้านทานต่อโรคราแป้งและโรคใบจุดคอเลโทติกัมอยู่ในระดับปานกลาง พี บี สองหกศูนย์ มีจำนวนต้นแสดงอาการเปลือกแห้งค่อนข้างมากแต่มีความต้านทานแรงลมดีและปลูกได้ทั้งพื้นที่ลาดชันพื้นที่มีหน้าดินตื้นและพื้นที่มีระดับน้ำใต้ดินสูง ในตอนต่อไปเปิดโลกยางจะนำเสนอพันธุ์ยางชั้นหนึ่งในกลุ่มสามซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายเพื่อผลผลิตของเนื้อไม้ติดตามชมให้ได้นะคะ